สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เขียนเลขให้พ่อวันเข้าพรรษา หก ตัวเน้นๆ หนูน้อยเขียนเลขให้พ่อ หก ตัววันเข้าพรรษา วันนี้แล้วก็จะเป็นวันประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกห้า สำหรับใครที่ยังไม่มีเลขในใจ วันนี้ทีมงานสยามนิวก็ได้เสาะแสวงหาเลขมาฝากกันอีกเช่นเคย โดยเลขดังกล่าวเป็นเลขจากผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความระบุว่า วันนี้วันเข้าพรรษา ลูกชายได้เขียนเลขออกมา หนึ่งหนึ่ง ห้าหก สามแปด แปดห้า สาธุเด้อ ขอให้โชคดีกับวันที่ สิบหก กรกฎาคม อย่างไรก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน เลข แปดห้า สามแปด ห้าหก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ